เรียกได้ว่าเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะครับที่ Layered Clothing ครับปล่อยมาคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงประมาณสักต้นมีนาคม ปล่อยมาครับโอ้โหหลายคนเนี่ยแบบแต่งกันมันมากกับ Layered Clothing เสื้อผ้า สาม ดี คือมันเป็นกระแสฮิตฮอตที่ไวมากแล้วก็ไวแบบสายฟ้าแลบครับคุณผู้ชมจนกระทั่งมันมีผลครับกับหนึ่งในสิ่งที่หลายคนเนี่ยไม่เคยมองเห็นแล้วก็ไม่เคยสนใจครับแล้วมองข้ามด้วยการด้านของตัวละคร Rthro ถ้าใครที่สังเกตดีๆนะครับประมาณช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนไทยหลายคนนะครับมีการโพสต์ถามเรื่องของการแต่งตัวละครมากขึ้นแต่งตัวละคร Rthro ครับใส่เสื้อผ้า สาม ดี หรือ Layered Clothing แล้วมันไม่ใช่มีแค่คนไทยนะฝรั่งก็มีคุณผู้ชมมีเยอะมากด้วยเป็นกระแสขึ้นมาครับกับการแต่งตัวละคร Rthro ใส่เสื้อผ้า สาม ดี เฮ้ยคือผมนี่อึ้งเลยนะเว้ยเพราะว่าถ้าใครทราบดีครับ Rthro อ่ะมันมาตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คือเป็นเวลาสามปีเต็มนะที่ Rthro ปล่อยมาคุณผู้ชมใช่ครับปล่อยมาสามปีแล้วบางคนแบบเฮ้ยมันเหมือนเพียงแค่หนึ่งปีเลยนะคือจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันมีสามปีแล้วนะคุณผู้ชม Rthro อ่ะโหแล้วแม่งปล่อยมาโคตรนานครับแต่คนจำได้โคตรน้อยเพราะอะไรเพราะว่า Rthro มันไม่ค่อยมีคนชอบไงคุณผู้ชมคือถ้าใครจำได้นะครับตอนช่วงปล่อยมาแรกนี่คือกระแส anti เยอะมาก Rthro อ่ะเราเรียกได้ว่า anti มันก็ anti ต่อไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งมาปัจจุบันเนี่ยคือก็ยัง anti อยู่แต่พอเสื้อ สาม ดี มาเท่านั้นแหละคุณผู้ชมโอ้โหคำ anti ทั้งหมดเลยทุกคนครับแต่ง Rthro ใส่เสื้อผ้า สาม ดี จริงๆสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เสื้อผ้า สาม ดี กับ Rthro ครับมันคู่กันได้เนี่ยเป็นเพราะว่าข้อจำกัดครับของเสื้อผ้า สาม ดี เนี่ยคุณผู้ชมที่ถ้าใส่กับตัวละคร Rthro ครับมันจะพอดีมากกว่ากับการใส่ตัวละครตัวเหลี่ยมหรือตัวละครแบบแพ็กเกจ boy girl หรือว่า woman man พวก สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะคุณผู้ชมมันจะเข้ากันได้น้อยกว่ากับเสื้อผ้า สาม ดี ถ้ามาเทียบกับตัวละคร Rthro เนี่ยคือ Rthro ดีกว่านะในเรื่องนี้อืมทำให้กระแสครับกลับมาสว่างที่ Rthro คุณผู้ชมคือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเว้ยเพราะว่า Roblox แกพยายามยัดเยียด Rthro มาหลายปีมากนะคุณผู้ชมยัดเยียดในเรื่องของการที่โปรโมท Rthro แบบจริงจังมากจัดอีเวนต์แจก Rthro คนไม่เคยสนใจไม่เคยชอบใส่กันแป๊บเดียวเลิกมีการจัด Avatar Design Contest ทำ Rthro ขึ้นมาประกวดสวยๆแข่งกันคนก็ไม่สนใจคุณผู้ชมคนก็สนใจน้อยเพราะว่าตัวละคร Rthro ที่เอามาแข่งมันไม่ค่อยมีอะไรมากบางตัวก็เน้นเอาฮาเฉยอย่างเช่นไอตัวละครเฟรนช์ฟรายอ่ะคุณผู้ชมแต่งแป๊บๆเลิกไม่มีอะไรมากมันไม่ค่อยมีอะไรเด่นแต่พอ Layered Clothing มาครับคุณผู้ชมคือมันฮิตฮอตมากจนคนแต่งกันค่อนข้างจะนานนะแต่งกันค่อนข้างเยอะนะคือผมมองว่ามันเยอะนะคุณผู้ชมผมเห็นประมาณสักเริ่มประมาณสักประมาณเกือบสิบกว่าคนไม่ทราบว่าตอนนี้แต่งกันกี่คนแล้ว Rthro ใส่เสื้อผ้า สาม ดี โอ้โหแต่งกันเยอะมากคือตอนแรกอะเราสันนิษฐานว่าคนหลายคนที่ไม่แต่งตัวละคร Rthro เพราะว่ามันตัวละครตัวเหมือนจริงเกินไปเป็นเหมือนคนเกินไปไม่ใช่ Roblox แต่พอ Layered Clothing มาครับเหมือนคำสบประมาทนั้นน่ะมันหายไปคุณผู้ชมเพราะว่าตัวละคร Rthro ครับมันใส่เสื้อผ้าได้เออ ผมว่าที่หลายคนไม่ค่อยชอบ Rthro เป็นเพราะว่าตัวละคร Rthro เนี่ย ชุดนะครับมันจำกัดมากกว่าไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าตัวละคร Rthro ไหมเนี่ยหรอกคุณผู้ชมแบบเสมือนจริงหรอก เชื่อผมเถอะดูสภาพแหละ เออแต่บางคนก็ใช้ตัวละครเป็นหัวกระเหยี่ยมเหมือนผมอยู่นะคุณผู้ชม คือส่วนใหญ่จะใส่แบบตัวละคร Rthro เพราะว่าเสื้อผ้ามันฟิตพอดีมากกว่า มันเป็นการกู้วิกฤตที่เรียกได้ว่ามันก็ไม่น่าเชื่อจะกู้ได้นะ คือตอนแรกผมมองครับว่าตัวละคร Rthro เนี่ยคือ แหมยังไงมันก็ไม่ฟื้นคืนชีพแน่ๆต่อให้เขาบอกพยายามยัดเยียดเท่าไหร่ก็ตามแต่พอ Layered Clothing มาโห กลับมาเด่นเลยคุณผู้ชม เห็นได้ชัดว่าคนไทยช่วงหลังเนี่ยจะใส่กันเยอะมากถ้าดูจากทางหน้าของกลุ่ม Facebook หรือโพสต์ต่างๆนะครับในชุมชนเนี่ยจะเห็นได้ว่า มันจะมีคนแต่งอย่างเงี้ยกันเยอะมาก แบบคนไทยอ่ะมีกันบานเลยคุณผู้ชมต้องกลัวเจอแน่นอนหนึ่งคนอ่ะอย่างน้อยอ่ะแต่งตัวคอน Rthro ครับใส่เสื้อ 3D คือ เป็นการปลุกกระแส Rthro กลับมาที่มันชาญฉลาดนะ คือผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าเสื้อผ้า 3D เนี่ยจะทำให้ Rthro กลับมาฮิต <laughs> เพราะด้วยความที่ว่าข้อจำกัดของแกอ่ะมันไม่มีไงแกบอกว่าเฮ้ยแกใส่กับตัวละครตัวอย่างได้ ตัว สองจุดศูนย์ ได้ สามจุดศูนย์ ได้ Rthro เนี่ยพอดีแน่นอนแต่ว่าตัวอื่นมันใส่ได้เหมือนกันนี่ มันอาจจะไปเด่นที่ตัวอื่นก็ได้ไม่ใช่ Rthro แต่พอเอาเข้าจริงไม่ใช่ครับคุณผู้ชม ไปเด่น Rthro ไปเด่น Rthro ครับตามแผนที่วางไว้ เออมันตามแผนว่ะเฮ้ยมันไม่ได้ผิดคาดมันตามที่มันคิดไว้เลยคือใส่กับ Rthro เด่น จริงๆเรื่องของตัวละคร Rthro เนี่ยเอาจริงนะคุณผู้ชมตอนนี้คือมันยังไม่มีตัวละคร Rthro ที่รองรับนะครับการใส่เสื้อผ้า 3D หรือประมาณว่าตัวละคร Rthro ที่มันเป็นแบบว่า template อะ แบบโป๊ะๆอะไม่ใช่โป๊นะแต่แบบ เป็นเหมือนไร้เสื้อผ้าครับใส่แบบแค่เสื้อกงเสื้อกล้ามกางเกงในอย่างเงี้ยให้ใส่เสื้อผ้าทับอย่างเงี้ยมันยังไม่มีนะ จริงๆคอนเซ็ปต์ตอนแรกที่ปล่อยมาเหมือนหลายคนจะ anti ด้วยเพราะว่ามองว่ามันเป็นการก่อปัญหา มันเป็นการที่หลายคนเนี่ยสามารถแต่งตัวโป๊ได้ภายในเกม แต่เอาจริงๆแล้วคือยังไม่ทราบนะครับว่าจะมาจริงไหมกับตัวละครแบบ ใส่เสื้อผ้า 3D ได้ หวังว่าจะมาจริงนะเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนอยากให้ตัวละครแบบนี้มามากเลย เออ ซึ่งแน่นอนครับว่าทางด้านของ Rthro เนี่ยกลับมาฮิตฮอตมันจะมีผลเสียผลดีไหม เพราะว่าผลเสียไม่ค่อยมีอะครับคุณผู้ชมแต่ผลดีอะคือ ทำให้เสื้อผ้า 3D ครับมันดูฮิตฮอต และคนอยากซื้อกันมากขึ้น ส่วน Rthro ครับก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยตรงที่ว่ามันกลับมาเด่นขึ้นกว่าเดิมคนซื้อเยอะขึ้นแต่ถามว่าคนซื้อมันจะมีกี่คนที่ซื้ออะ ไม่เยอะหรอกคุณผู้ชมเพราะว่ามันแพง ราคาแพงมาก Rthro อะ คือเก็บฟรียังพอว่านะครับแต่บางตัวเนี่ยคือโหแพงมากหรือเสื้อผ้า 3D ที่ ขั้นต่ำก็คือห้าสิบกว่า Robux ซึ่งแพง คือกลายเป็นว่าไอตัวละครแบบพรีเมียมแบบเหมือนคนน่ะ การแต่งอะ มูลค่าการแต่งมันจะสูงมากกว่าปกติ อย่างต่ำครับสองร้อย Robux ต่อตัวนะคุณผู้ชมถ้าแต่งแบบซื้อแบบต่างๆไม่นับตัวคอน Rthro นะถ้าซื้อ Rthro แถมด้วยเนี่ยโอ้โหขั้นต่ำคือเกือบห้าร้อย Robux คุณผู้ชม แพงนะเว้ย แพงมาก ข้อเสียมีข้อเดียวข้อเดียวข้อเดียวคุณผู้ชมข้อเดียวจริงๆแต่ว่าที่เหลือนี่คือคนมาแต่งฟรีได้ไง อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ต้องกลัวครับคุณผู้ชม Rthro คือ Rthro แจกฟรีไหมวะไม่แจกฟรีแล้วดิ ถ้าจำได้คือช่วงประมาณปีที่แล้วอะแล้วปีเนี้ย ไม่มี Rthro แจกฟรีเลยคุณผู้ชม Rthro หายไปเลยแจกฟรี Rthro แจกฟรีเนี่ยมีเพียงแค่ช่วงปีสองพันสิบเก้าครับคุณผู้ชมที่แจกเยอะอยู่แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยคือไม่มีแจกแล้วน้อยมาก ไม่แจกเลยอ่ะเอาง่ายๆไม่แจกเลย ส่วนตัวของ layered clothing ครับแจกไหมยังมีแจกนะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดก็มีทางด้านของแกรมมี่วีคแจกฟรีอยู่เสื้อผ้า สามดี แจกแน่นอนเรื่องของเสื้อผ้า สามดี เนี่ยเยอะแน่นอนไม่ต้องกลัวแต่ Rthro ครับไม่มีแล้วคุณผู้ชม ใครจะหา Rthro ฟรีมาใส่เนี่ยตอนนี้คือโอกาสมันน้อยนะคุณผู้ชม รอ Rthro ใส่เสื้อผ้า สามดี ดีกว่าครับน่าจะมาประมาณสัก สี่ห้า ตัว ที่คาดไว้นะตามที่เขาโชว์ไว้ก่อนหน้านี้ อืม แล้วคุณผู้ชมครับคิดยังไงกับเรื่องนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมองว่าเสื้อผ้า สามดี ครับจะสามารถกู้ Rthro กลับมาดีได้จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่ ชั่ววูบไปเฉยที่หลายคนจะมาฮิตแต่ง Rthro เหมือนเดิม อันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบนี้ครับอย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ